สวัสดีค่ะ สวัสดีวัน จันทร์นะคะเดี๋ยวขออนุญาตจัด จัดกันดอกไม้แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันวันทำงานแล้วก็วันหยุดของพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะคะ วันนี้เป็นไงกันบ้างคะ ได้โชคดีเรื่องอะไร เมื่อวานโชคดี ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะ เขียนแสดงเขียน บอกนะความโชคดีของพี่ๆน้องๆได้นะคะ ให้พี่ๆน้องๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ ได้ร่วมแสดงความยินดีให้ครูหนิงได้ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะ เพราะว่าครูหนิงนะคะชอบเรื่องความโชคดีค่ะ ชอบอ่านนะคะ ชอบแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่านะคะประดุจดังนะคะเขาเรียกว่าเก็บสะสมนะความโชคดีนะให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะให้มันลงไปในจิตใต้สำนึกนั่นเองค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูหนิงขนมไทยไฮโซนะคะ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบกว่านาทีแล้วนะคะ ก็พยายามจะมาให้เร็วที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้นะคะ ไม่ทราบว่าภาพชัดเสียงชัดไหมคะ รู้สึกว่าวันนี้หน้าครูหนิงขาวขึ้นเนาะ <laughs> นะคะเนื่องจากเปลี่ยนผ้าม่านใหม่นั่นเองนะคะ ก็นี่แหละค่ะเราต้อง เขาเรียกว่า ทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองบ้างนะคะ ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้เขาเรียกว่าไปหาข้อไปหาไปดูนะคะ ไปดูราคาไปดู แบบนะคะที่ร้านไว้ไว้แล้วนะคะว่าจะนะคะ เพิ่มนะคะจะเปลี่ยนผ้าม่านนะคะทั้งทั้งบ้านเนี่ยนะคะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะก็ไปสอบถามแล้วนะคะกับร้านร้านนะคะผ้าม่านนะคะที่อำเภอหล่มสักนี่แหละค่ะในในตลาดเนี่ยพอดีว่าเป็นร้านนะคะของญาตินะคะของ น้องสาวนะคะของครูหนิงนะคะน้องสาวที่รู้จักกันนะคะก็ เขาเรียกว่าชื่อร้านนี่เนาะนะคะตั้งชื่อนะคะก็ร้านก็ไม่ได้เขียนรอเรือนะคะก็ร้านนะคะเขาก็บอกว่าร้านนี่เขียนไม่เหมือนใครนะครูหนิงก็บอกว่าอ๋อร้านเงินล้านนะคะก็ตั้งชื่อให้เป็นสิริมงคลนะคะกับนะคะตัวเรานะคะกับสิ่งที่เราทำนะคะกับ สิ่งที่เราต้องการนะคะ เป็นสิริมงคลเนาะนะคะสิ่งแวดล้อมอะไรที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะคะกับเรานะคะเราก็ทำสิ่งนั้นนะคะให้มันเกิดขึ้นนะคะเช้านี้กินข้าวกินปลากันหรือยังคะน่าจะทานเรียบร้อยแล้วเนาะอาหารเช้าและไม่ควรที่จะเกินเก้าโมงนะคะเช้านี้ครูหนิงก็รีบรองท้องไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก็ยังไม่ได้ทานนะคะแต่รองท้องไว้แล้วนะไม่ต้องไปห่วงครูหนิงนะคะครูหนิงรองท้องเรียบร้อยแล้วค่ะกับกาแฟ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวัน
กับกาแฟดำนะคะกับขนมเค้กนะคะหนึ่งชิ้นนะคะเป็นเค้กโบราณนะคะหนึ่งชิ้นซื้อมาจากที่เซเว่นนั่นแหละค่ะ โอเคเดี๋ยวครูหนิงขอแชร์ก่อนนะคะวันนี้ใครโชคดีเรื่องอะไรใครอยากโชคดีเรื่องอะไรก็เขียนมาได้นะคะเขียนมาได้นะคะไม่อยากจะเขียนที่อื่นนะเขียนที่นี่นะคะเขียนได้นะคะ ตลอดเลยนะเขียนมาเยอะๆนะคะเพราะว่าเราอยากให้สิ่งไหนเกิดขึ้นเราต้องคิดพูดทำในสิ่งที่เราต้องการคิด คิดจริงก็เป็นจริงค่ะคิดเล่นๆนะคะในสิ่งที่เราต้องการนะคะมันก็เกิดขึ้นจริงนะคะเอาทุกอย่างเลยค่ะบางคนบอกโอ้ยนะคะ เรื่องเล่นๆนะคะเรื่องเรื่องที่เราอยากให้เกิดขึ้นไม่กล้าคิดเล่นๆนะคะทำไมอ่ะไม่อยากได้หรอนะคะถ้าอยากได้ก็ต้องนะคะ คิดนะคะในสิ่งที่เราต้องการนะคะคิดเล่นนะคะคิดจริงนะคะก็เป็นจริงคิดเล่นก็เป็นจริงนะคะคิดจริงก็เป็นจริงนะคะให้พลังงานให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราต้องการนะคะโอเคคุณหนิงแชร์เรียบร้อยแล้วขอบคุณการรับชมขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันนะคะวันนี้ครูหนิงคิดว่าวันอาทิตย์นะคะเห็นคุณสามีไม่ได้ไปทำงานนะคะก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะคะก็ขอให้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ใช้เวลาที่เรามีอยู่นะปัจจุบันนี้ให้มีความสุขสร้างความสุขให้มากที่สุดนะคะแม้ว่า เศรษฐกิจจะเป็นยังไงอะไรจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะเราต้องมีความสุขในทุกๆวันนะคะมีความสุขให้ได้เป็นชีวิตประจำวันเหมือนกับการที่เราต้องกินข้าวทุกวันเราต้องดื่มน้ำทุกวันเราต้องหายใจทุกวันแล้วล่ะค่ะนะคะถ้าไม่มีลมหายใจนี้ก็คงนะคะ ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ <laughs> นะคะยังเรายังมีลมหายใจอยู่นะฉะนั้นแล้วทำทุกวันให้มีความสุขนะคะอันนี้ก็เป็นสามเคล็ดลับที่นะคะมีความสุขได้ง่ายๆนะคะ แบ่งปันฟรีค่ะสามเคล็ดลับมีความสุขง่ายทุกอย่างผ่านสบายนะคะมีความสุขกับเรื่องง่ายๆกับสิ่งง่ายๆนะคะทุกอย่างผ่านสบายแล้วไม่ใช่วันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่นะคะข้อที่หนึ่งแสดงความยินดีนะคะข้อที่สองรักตัวเองข้อที่สามเชื่อมั่นทุกอย่างผ่านสบายนี่แหละค่ะ ความสุขมันก็สร้างได้ง่ายๆนะคะในข้อที่หนึ่งนะคะแค่เราร่วมแสดงความยินดีนะคะเช้านี้ได้ร่วมแสดงความยินดีกับใครบ้างคะในหน้า Facebook นะคะคนที่เรารู้จักคนที่เราเดินสวนทางคนที่อยู่บ้านใกล้กันนะคะได้แสดงความยินดีกับการที่เขาประสบความสำเร็จเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ใครนะคะที่มีความสุขคนที่มีความสุขนะคะก็จะสามารถนะคะแสดงความยินดีได้นะไม่หวงนะคะไม่หวงคำนะคะพูดดีๆนะคะเพราะว่าเราต้องการสิ่งที่ดีนะคะเราก็ต้องปรับ เปลี่ยนนะอารมณ์ที่ดีให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราก่อนนะคะร่วมแสดงความยินดีง่ายๆหน้า Facebook เขียนเลยค่ะแสดงความยินดีกับ ทุกท่านที่โชคดีนะถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าประสบความสำเร็จนะคะเจอสิ่งที่สมหวังได้รับสิ่งที่ต้องต้องการนะคะก็ร่วมแสดงความยินดีค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เราต้องการอยากให้เกิดขึ้นกับเรานะคะเรียกว่าคนที่ได้เรียนรู้พลังจิตใต้สำนึกนะคะสู่ความสำเร็จก็จะรู้ว่านะคะพลังจิตใต้สำนึกที่มีพลังมหาศาลก็คือสิ่งที่เราสะสมนะคะไม่ว่าจะเรื่องของใครก็แล้วแต่ร่วมแสดงความยินดีนะคะอขอบคุณนะคะหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่เราสะสมนะคะมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นของเรานะคะเรียกว่าได้เป็นสิ่งที่เราพบเจอสิ่งที่เราได้รับใน จิตสำนึกด้านเองค่ะชีวิตของเรานะคะ สิ่งที่เรามีอยู่นะขณะนี้ก็คือนะคะเรียกได้ว่าเป็นพลังจิตสำนึกนะคะเราอยากให้พลังนะคะจิตใต้สำนึกนะคะที่มันมีพลังมหาศาลถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำงานแล้วก็คิดนะคะในสิ่งที่เราต้องการสะสมนะคะอยู่ในสถานการณ์นะคะ <coughs> ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ วันนี้ใครแสดงความยินดีนะคะกับใครนะคะกับผู้คนนะคะได้มากกว่าหนึ่งคนมั้งคะ เวลาที่เรามีความแสดงความยินดีนะคะเรา เรารู้สึกดีใจเรารู้สึกอินนะคะไปกับสิ่งกับสิ่งสิ่งนั้นกับเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นนะคะมีความสุขไหมคะ รู้สึกมีความสุขเกิดขึ้นไหมคะ รู้สึกว่าโหยดีใจยินดีกับเขานะคะส่วนคนที่อิจฉานะคะคุณหญิงก็อิจฉาค่ะอิจฉาโหยอยากจะเป็นแบบนั้นจังเลยอยากจะโชคดีแบบนั้นจังเลยนะคะอยากจะได้รับอันนั้นเร็วๆนะคะเหมือนคนนั้นคนนี้จังเลยนะคะ แปลงความอิจฉานะคะเขาเรียกว่าขัดเกลาความอิจฉาให้เป็นคำพูดที่แสดงความยินดีนะคะเขียนเลยค่ะถ้าสมมติว่าเราไปอ่านคอมเมนต์ของใครที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าลูกเรียนจบนะได้เงินก่อนโตได้เงินฟ้าประทานถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไปเขียนร่วมแสดงความยินดีนะคะคือขัดเกลาตัวเองนะคะ ขัดเกลาตัวเองให้คืนนิสัยอิจฉาริษยามันมันมันไม่เป็นนิมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ คำพูดของครูบาอาจารย์นะกลัวคนอื่นได้ดีตัวเราไม่ได้ดีนะคะบางคนเนี่ยเอาง่ายๆนะคะหน้า Facebook นะคะอยากให้คนอื่นมากดไลค์อยากให้คนอื่นมาคอมเมนต์นะคะรู้สึกดีที่คนมีมีคนมากดหัวใจให้นะคะมีคนมาแสดงความดีมีคำคนมาอวยพรมีคำพูดดีๆนะคะรู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีแต่ตัวเองไม่ทำนะคะตัวเองไม่ทำเพราะว่ากลัวคนอื่นรู้ว่า อ่ะมาแสดงความยินดีกับคนนี้นะมา ร่วมนะคะดีใจกับคนนี้นะอะไรแบบนี้กลัวคนอื่นรู้กลัวคนอื่นเห็นว่าเป็นคนที่นะคะแสดงความยินดีนะคะเป็นนะคะกลัวคนอื่นเห็นนะคะกลัวคนอื่นได้ดีนะคะตัวเราก็เลยไม่ได้ดีอยากให้คนอื่นนะคะมากดหัวใจมากดไลค์นะคะมาแสดงความยินดีก็ต้องทำก่อนนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากได้รับนะคะที่เราอยากได้เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะคะให้แบบไม่ได้เขาเรียกว่าไม่จำเพาะเจาะจงแล้วก็ไม่คาดหวังถ้าเราไปคาดหวังเราวางใจผิดเราจะได้ความทุกข์กลับคืนมานะคะเราอยากได้รับสิ่งไหนนั่นแหละค่ะเราก็ต้องทำก่อนนะฝึกขัดเกลานิสัยที่ไม่ดีของเรานะคะให้มันมากนะคะให้ทำสิ่งที่ดีให้บ่อยๆนะคะให้ทำในสิ่งที่ดีนะคะเรื่องราวดีๆบ่อยๆสิ่งที่ดีเรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะอันนี้ก็คุณหญิงก็แบ่งปันเนาะมีความสุขได้เรื่องง่ายๆนี่แหละค่ะแสดงความยินดีนะคะ เช้านี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะแต่ละพื้นที่ที่บ้านครูหนิงวันนี้แดดออกนะคะสดชื่นมากๆเลยนะคะต้นไม้ใบหญ้าโหเขียวชอุ่มนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะฝนตกเมื่อวันก่อนนู่นนะคะก็เมื่อวานนี้ก็มีปล่อยๆนะคะก็น่าจะตกนะทั่วพื้นที่เนาะเพราะว่าเข้าสู่ น่าจะเข้าสู่ฤดูฝนนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะด้วยความสุขความสุขทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะหายป่วยได้เร็วขึ้นนะคะทำอะไรก็สำเร็จสมหวังนะคะทุกอย่างคลี่คลายทุกอย่างผ่านสบายด้วยความสุขนะคะแล้วก็อย่าไปโฟกัสว่ามันต้องเป็นสิ่งสิ่งใหญ่ๆของใหญ่ๆนะคะต้องเป็นจากคนนั้นคนนี้ถึงจะมีความสุขนะคะมีความสุขได้ง่ายด้วยการรักตัวเองในข้อที่สองค่ะการรักตัวเองนะคะก็คือการพัฒนาตัวเองการที่ไม่ปล่อยให้ตัวเองเศร้านะคะไม่ปล่อยให้ตัวเองทุกข์นานไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเครียดความหม่นหมองความอิจฉาริษยานะคะความนะคะเน่าหนอนนะคะต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะพยายาม ปลุกความสดชื่นให้มันเกิดขึ้นมีวิธีกัน มีวิธีอะไรกันบ้างคะที่นะคะปลุกความสดชื่นทำให้ตัวเองมีความสดชื่นทำให้ตัวคุณมีความสดชื่นกันบ้างนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะเวลาที่เราอยากทำให้ตัวเองสดชื่นทำอะไรกันนะคะเขียนมาได้นะคะเช้านี้นะคะครูหนิงก็ปลุกความสดชื่นของตัวเองนะคะด้วยการไปออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์นี่แหละค่ะ แหงนหน้านะคะมองท้องฟ้านะคะชมพระอาทิตย์ชมดอกไม้ใบหญ้านะคะที่มีอยู่ในรอบบ้านนะคะบางคน ไม่ได้มีพอที่จะปลูกต้นไม้ได้ก็ปลูกต้นไม้กระถางก็ได้หรือว่าออกไปดูนะคะ ง่ายๆก็คือนะคะท้องฟ้านะคะแสงแดดนะคะเป็นของทุกคนในโลกใบนี้นะคะใครก็เห็นนะคะใครก็ดูได้นะคะท้องฟ้านะคะมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจริงๆนะคะเวลาที่เราได้มองท้องฟ้านะคะสีฟ้านะคะทอดสายตาไกลๆนะคะ มีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นลองทำดูนะคะลองทำดูไม่ใช่เงียนปุ๊บนะคะลงปั๊บไม่ค่ะดูความสวยงามดูความสดใสดูนานๆนะคะ เราได้รับพลังงานจากธรรมชาติมันทำให้เรามีอารมณ์ที่ดีนะเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือคนที่รักตัวเองจะมีความสุขกับเรื่องง่ายๆค่ะรอบตัวนี่แหละค่ะเมื่อเช้าครูหนิงก็ปาดไปเห็นนะผู้พี่ๆน้องๆใน Facebook หลายคนนะคะก็อรุณสวัสดิ์นะคะเดือนพฤษภาคมนะคะโอ้ยอากาศเป็นยังไงโอ้ยถ่ายรูปต่อดอกไม้ใบหญ้าที่ปลูกนะคะ ที่ปลูกว่ามันออกดอกสีอะไรมีความสดชื่นเห็นน้ำคงน้ำค้างนะคะก็เราก็เปลี่ยนเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนนะคะ รู้จักนะคะมีความสุขนะคะด้วยสิ่งที่เรามีก็คือคนที่รักตัวเองค่ะจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเศร้าแม้ว่ามันไม่ได้ไปไหนทำอะไรไม่ได้ช่วงนี้นะคะจะต้องระมัดระวังตัวเองนะคะก็มีความสุขกับเรื่องง่ายๆนี่ค่ะใกล้ตัวนะคะ จริงๆนะคะความสดชื่นนะคะที่ได้จากต้นไม้จาก ธรรมชาติมันทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีนะคะมีความสุขเกิดขึ้นนะคะเป็นไหมคะคุณหนิงก็ชอบไปดูนะเวลาที่ดอกไม้มันออกดอกนะคะโอ้ไปดูนะคะโอ้กลีบสีนี้นะคะเช้าก็ ไปดูดอกข่ามันออกดอกเนาะดอกข่าจะเป็นพวงสีขาวเนาะ ดอกบัวนะคะที่กำลังนะคะเบ่งบานรับแสงพระอาทิตย์ดอกดาวเรืองนะคะบ้านครูหนิงปลูกหลายหลายชนิดนะคะดอกฟักทองนะคะอันนี้ฟักทองก็ขึ้นเองนะคะก็เครือยาวเลยค่ะลูกก็ลูกก็โผล่มาลูกน้อยๆนะคะก็เหี่ยวไปนะคะก็มีความสุขกับเรื่องง่ายๆนะคะเขาเรียกว่าสะสมความสุขรู้จักปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะให้เราได้รับพลังงานที่ดีให้เกิดขึ้นนะพลังงานความสุขพลังงานของการรักตัวเองนะคะจะทำให้เราผ่านทุกอย่างนะคะได้ดีนะคะจะทำให้ผ่านสบายได้เร็วขึ้นจะทำให้คิดแก้ไขปัญหาชีวิตแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะวางแผนในการดำเนินชีวิตนะคะวางแผนในการทำงานนะคะวางแผนในอนาคตวางแผนนะคะต่างๆได้ดีขึ้นนะคะด้วยพลังแห่งความสุขค่ะพลังความสุขมันทำให้เรากระปรี้กระเป๋าสดชื่นเนาะส่วนพลังแห่งความเศร้ามันก็จะทำให้เราดิ่งลงนะคะยิ่งเศร้ายิ่งเหงานะคะยิ่งหงอยฉะนั้นแล้วนะคะอยู่ อยู่กับตัวเองก็นี่แหละค่ะระวังความคิดนะคะระวังความคิดก็อยากจะทำให้ตัวเองมีความสุขก็ทำอะไรที่เราทำได้อะจัดบ้านนะคะไปชมนกชมไม้แล้วเนาะไปชมท้องฟ้าแล้วจัดบ้านทำความสะอาดบ้านนะคะดูซิว่าเราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะบ้านของเรายังไงให้มันน่าอยู่ให้มันสะอาดให้มันร่มเย็นนะคะให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขให้ใครเข้ามาก็มีความสุขความสบายใจนะคะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะกิจกรรมรักตัวเองนะคะที่ครูหนิงขอฝากไว้นะคะก็คือการทำสมาธิควรมีทุกวันค่ะการทำสมาธิควรทำทุกวันนะคะวันละห้านาทีสิบนาทีนะคะใครที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วครูหนิงก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะก็ต้องทำทุกวันนะคะเพราะว่าเป็นการเพิ่มพลังใจให้เรามีใจที่เข้มแข็งนะคะอยู่กับโลกใบนี้นะคะได้นานนะคะอยู่กับปัญหาได้นะคะอยู่กับนะคะความทุกข์ได้นะคะไม่รังเกียจความทุกข์นะคะไม่รังเกียจอุปสรรคไม่รังเกียจขวากหนามไม่รังเกียจนะคะสิ่งที่ไม่ดีนะคะสิ่งที่ไม่ดีมันก็เป็นบททดสอบเป็นของขวัญที่มาให้สิ่งพิเศษมาทำให้เราเปลี่ยนแปลงพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะถ้าไม่มีความทุกข์เราก็ไม่คิดที่จะมีความสุขไม่คิดที่จะทำประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อโลกใบนี้นะคะต้องขอบคุณความทุกข์ต้องขอบคุณวิกฤตต้องขอบคุณอุปสรรคที่มันมีนะคะใน ในวันนี้ณปัจจุบันนี้นะคะโอเคต่อไปข้อที่สามค่ะ เชื่อมั่นทุกอย่างผ่านสบายนะคะเชื่อมั่นทุกอย่างผ่านสบายนะคะไม่ใช่ว่าแค่อยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไม่ใช่แค่อยากว่าให้เงินเข้านะคะมีอิสรภาพทางการเงินลูกเป็นอย่างนั้นสามีภรรยานะคะคุณพ่อคุณแม่กิจการงานเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่แค่อยากต้องเชื่อนะคะเชื่อเข้าไว้เชื่อมั่นว่าโอ้ยมันเป็นสำเร็จแล้วภาพมันเป็นแบบนี้นะคะ ทำอันนี้ต้องไปอย่างนั้นต้องไปอย่างนี้นะคะก็คือต้องอินไปเลยค่ะว่ามันเกิดขึ้นแล้วแม้ว่านะคะความเป็นจริงมันยังไม่เกิดขึ้นก็เป็นความเป็นจริงมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะคิดมากไปหรือเปล่านะคะเอาคิดให้ตัวเองมีความสุขคิดในสิ่งที่เราอยากให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คิดเพราะว่าอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเชื่อนะเพราะมันอินแล้วนะคะว่าไม่ใช่แค่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะมันเชื่อไปแล้วความเชื่อนะคะมันเลยคำว่าอยากนะคะแล้วก็ไม่มีเหตุผลไม่มีตรรกะว่ามันจะเป็นอะไรก็ในเมื่อมันเป็นแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะไม่มีนะคะเพราะว่าไม่ให้เหตุผลกับพลังงานลบไม่ให้เหตุผลต่อความล้มเหลวเชื่อมั่นว่ามันเกิดขึ้นนะคะเชื่อสุดจิตสุดใจนะคะว่ามีอิสรภาพทางการเงินเรียบร้อยแล้วทุกอย่างคลี่คลายนะคะช่วยกันเห็นภาพผ่านสบายทุกอย่างปกตินะคะอะไรที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่าไปเอ่ยถึงอย่าไปนึกถึงอย่าไปพูดถึงมัน รู้ว่ามันมีอยู่รู้ว่ามันเกิดขึ้นอยู่แต่ว่าอย่าไปสนใจอย่าให้พลังงานกับความเครียดความทุกข์นะคะกับ <coughs> อะไรต่างๆที่มันที่มันเป็นความทุกข์อ่ะยิ่งเราไปหมกมุ่นยิ่งเราไปหาข้อมูลยิ่งเราไปสนใจนะคะเรื่องความทุกข์เนี้ยนะคะบางคนเนี่ยทำไมมันคำว่าทุกข์เนี่ยมันทำไมทุกข์เหลือเกินไปดูที่ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ <coughs> ถ้าเราโฟกัสสิ่งไหนนะคะเราก็ได้รับสิ่งนั้นถ้าเราอยากมีความสุขก็โฟกัสความสุขอ่ะความสุขมันจะเป็นยังไงจะทำยังไงเราจะคิดต่อยอดไปแล้วว่าเราจะทำอะไรให้เรามีความสุขให้ครอบครัวเรามีความสุขให้ทุกคนรอบข้างเรามีความสุขนะคะ เห็นไหมคะคนที่คนที่เชื่อนะคะคนที่เชื่อมั่นนะคะว่าทุกอย่างผ่านสบายคนที่เชื่อนะคะว่าทุกอย่างมันดีขึ้นเขาก็จะคิดไปในทางบวกจะทำยังไงให้มันดีขึ้นจะทำยังไงให้มัน เอ่อยังไงดีนะคะมันก็จะคิดต่อไปทางนั้น นะคะเพราะว่านี่แหละค่ะเขา มีพลังงานของความรักตัวเองมีพลังงานของความเชื่อมั่นนะคะว่าสิ่งที่เราทำมาสิ่งที่เราทำมาเต็มที่นะคะสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นเต็มที่นะคะมันก็เป็นไปตามนั้นเนาะอันนี้ก็สามเคล็ดลับนะคะที่มีความสุขง่ายๆนะคะกับปัจจุบันนี้นะคะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเดี๋ยวทุกอย่างผ่านสบายค่ะมีความสุขง่ายนะคะทุกอย่างผ่านสบายไม่ควรที่จะมีความสุขให้ยากนะคะ ไม่ควรที่จะมีความสุขให้ยากค่ะความสุขก็สะสมจากเรื่องเล็กๆน้อยๆง่ายๆนี่แหละค่ะจะทำให้เราประสบความสำเร็จมีความสุขที่ยิ่งใหญ่ความสุขเท่ากับความสำเร็จนะคะมันยังไม่สำเร็จมันยังไม่มันยังไม่ดีขึ้นนะคะมันยังไม่ผ่านสบายนะคะมันยังไม่อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่วันนี้เรามีความสุขนี่คือกำไรแล้วนะคะ นี่คือกำไรนะคะนี่คือชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะคะที่เราสามารถมีความสุขได้ทุกวันนะคะคนที่ มีพลังเขาเรียกว่ารักตัวเองนะคะจะสามารถมีความสุขได้ทั้งๆที่มีเรื่องทุกข์หาเรื่องมีความสุขให้ได้นะคะ เพราะว่าทุกข์ไปทำไมอ่ะมันยิ่งทุกข์มันยิ่งทุกข์ใช่ไหมคะยิ่งเครียดยิ่งกังวลมันก็ยิ่งทุกข์นะคะ ทำอะไรที่เราทำง่ายๆมีความสุขอ่ะทำกับข้าวกินในครอบครัวจัดบ้านดูหนังดูซีรีส์ทำอะไรวนๆไปนะคะที่มันเป็นพลังงานความสุขนะคะโดยที่ไม่เดือดร้อนผู้อื่นนะคะ ทำเรื่องง่ายๆนะคะที่เรามีนะคะโฟกัสในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะคะโฟกัสกับสิ่งที่เรานะคะต้องการนะคะสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เรามีความสุขมันก็เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะวันนี้ครูหนิงส่งความรักส่งกำลังใจนะคะให้พี่ๆน้องๆนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆเดี๋ยวทุกอย่างดีขึ้นเดี๋ยวทุกอย่างผ่านสบายนะคะไม่มีอะไรที่อยู่ถาวรนะคะความทุกข์ในชีวิตของเราที่เราเคยผ่านมาโหยทุกข์มากระดับแบบ เออเนาะนะคะเราก็ยังผ่านมาได้นะคะวันนี้ถ้ามันจะมีอีกมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ผ่านไป ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้นะคะชีวิตมันคู่กับปัญหามันคู่กับอุปสรรคมันคู่กับวิกฤตนะคะแต่เราเป็นคนที่มีปัญญานะคะมีความฉลาดนะคะเราจะรู้จักปรับตัวนะคะให้อยู่ให้ได้ให้รอดให้ได้นะคะวันนี้ครูหนิงลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะลองไปปรับใช้ดูใครที่นะคะโชคดีแล้วนะคะได้เงินฟ้าประทานได้เงินลาภลอยอยากเลี้ยงขนมอยากเลี้ยงกาแฟครูหนิงก็สนับสนุนสื่อนะคะมาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีใต้ลิงก์นี้นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปดค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปดธนาคารกสิกรไทยนางสาววราภรณ์บัวภาค่ะครูหนิงก็สัญญาว่าจะมาแบ่งปันกำลังใจแบ่งปันสิ่งที่ดีนะคะคอนเทนต์นะคะบทความนะคะความเรียงความสั้นนะคะหรือว่าจะเป็นในการคลิปในการทำขนมนะคะตอนนี้นะคะก็สามารถไปดูย้อนหลังก่อนนะคะครูหนิงพยายามจัดสรรเวลานะคะ ทำนะคะ ส่งต่ออยู่นะคะเดี๋ยวมาพบกันเนาะไปชมย้อนหลังได้ค่ะมีหลายร้อยนะคะเมนูเลยทีเดียวนะคะในช่อง YouTube นะคะไปดูย้อนหลังได้เดี๋ยวถ้าครูหนิงมีเดี๋ยวจัดสรรเวลาได้นะคะอ่ะจัดสรรพยายามจัดสรรเวลาให้ได้เดี๋ยวจะเอาคลิปนะคะย้อนหลังขึ้นมานะคะแต่ยังหาวิธีไลฟ์แห้งไม่ได้เลยค่ะเอาคลิปมามาไลฟ์สดต่อนะคะ ยังทำไม่ได้เลยใครรู้วิธีเขียนมาบอกได้ใต้นะคะลิงก์นี้นะคะวันนี้ขอพี่ๆน้องๆโชคดีมีความสุขให้เยอะๆยิ้มเยอะๆนะคะยิ้มเยอะๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายนะคะด้วยนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยกิจกรรมรักตัวเองอย่างหนึ่งก็ออกกำลังกาย ทำอะไรที่ทำให้เราดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นพัฒนาตัวเองมากขึ้นกิจกรรมเหล่านั้นนะคะคือการรักตัวเองนะคะคือการรักตัวเองของคุณยิ่งรักตัวเองเงินยิ่งเข้ายิ่งรักตัวเองสุขภาพยิ่งดียิ่งรักตัวเองนะคะโอกาสที่ดีก็ตามมายิ่งรักตัวเองมากขึ้นยิ่งมี สติมีปัญญานะคะมีสิ่งที่ดีเข้ามามากขึ้นนะคะวันนี้ครูหนิงวราภรณ์บัวภาลาไปแล้วสวัสดีค่ะ โชคดีเงินเข้านะคะโชคดีโชคดีค่ะใครที่อยากจะถามอะไรอยากให้ครูหนิงพูดเรื่องอะไรก็เขียนมาได้ใต้คอนเทนต์นี้นะคะอยากถามอยากปรึกษาอะไรก็เขียนมาได้นะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ เงินเข้าโชคดีโชคดีนะคะ